เฮ้เธอจ๋าเธอวันนี้เขาว่างอยากพาเธอไปกินของอร่อยอร่อย เธออยากกินอะไรจ๊ะ
เขาอยากกินหมูกระทะ
โอเคงั้นเดี๋ยวขับรถแต่งไปรับนะจ๊ะ
แต่ไม่เอาละมันอ้วนอะ
เออจริงด้วยเธอก็กินบ่อยด้วยนะช่วงนี้งั้นเรากินอย่างอื่นดีกว่า
นี่เตงว่าเขาอ้วนหรอ
ไม่ใช่นะเตงเขายังไม่ได้บอกว่าเธออ้วนเลย แต่ถึงเธอจะอ้วนจะผมจะอวบจะแห้งเขาก็รักเธอนะจุ๊บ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 ไอ้เต้าแก้มนิ่มของเขา
งั้นเราไปกินปิ้งย่างแถวบ้านคุณปู่กันไหม
ใช่ที่รักร้านนั้นอร่อยเขาเคยไปกินอยู่
ไปกับใครนี่เตงแอบไปมีกิ๊กหรอ
ไปคนเดียวจะเขามีแค่เธอ
เตงแอบไปคนเดียวเพราะจะได้ขอลายสาวง่ายๆใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยอะไรอะไรก็กูโอ้ยยอยเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
นี่คือเตงถอนหายใจใส่เขาใช่ปะ
เปล่านะคะเขาแค่เหนื่อยเพราะเธอน่ารักเกินไป
ไอ้บ้าเขาเขินเป็นนะ
ที่รักของเขาน่ารักที่สุดเลยเบบี
รักเขามากเท่าไหน
รักเท่าฟ้าเลย
ฟ้าคือใครนั่นไงเขาว่าแล้ว TikTok มันแม่นจริงๆ
แม่หมอจาก TikTok อีกแล้วเขาบอกให้เลิกดูไงมันมั่ว
นี่เตงพยายามไม่ให้เขาดูเพราะกลัวเขารู้ความจริงใช่ปะ
เฮ้อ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  ไม่ใช่ใช่
ไม่ต้องมาแก้ตัว
เอองั้นเรื่องของเตงเธอเขาไปกินข้าวแล้วนะถ้าเธอไม่ไป
จะหนีไปกินกับน้องขิงละสิ
น้องขิงมาจากไหนอีกวะโอ้ยโอ้ย
เขารู้นะว่าเธอจะแอบไปกินข้าวกับน้องแพทน้องบิมน้องมิวน้องแคน้องกบน้องเขียดน้องยายา
ไม่มีใครทั้งนั้นแหละจะเขาบอกแล้วไงว่ามีแค่เธอคนเดียวอีกกี่ร้อยฤดูหนาวว่าท่ามกลางหมู่ดาวเขาก็มีแค่เธอทั้งหัวใจให้เธอลองมองข้างๆสิแล้วเธอจะเห็นปังปอนไม่ต้องบินขึ้นไปบนฟ้าไม่ต้องยอมเมื่อยคอหรอกนะคำว่ารักน่าอยู่ตรงนี้ไม่ไกลเธอเห็นไหมปังปอนรักเธอ
เตงน่ารักที่สุดเลยร้องเพลงให้เขาฟังด้วย
เขาวางสายแล้วนะจะเขาจะขับรถไปรับเธอแล้ว
อยากวางเพราะจะขอลายสาวตอนหยุดไฟแดงใช่ปะเออก็เขามันงี่เง่าเอาแต่ใจไม่น่ารักขี้น้อยใจขี้งอนนี่ไม่ได้ perfect เหมือนคนอื่นนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูอยากตาย